แมลงวันตอมอาหารอันตรายกว่าที่คิดทำไมเราถึงไม่ควรกินอาหารที่มีแมลงวันตอม มีใครเคยตอมไหมครับ เพราะว่าเสียดายอาหาร แต่มันอันตรายกว่าที่คิดนะครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆ นี้ด้วยนะครับ ตามไปดู เมื่อแมลงวันมาตอมอาหาร คนส่วนใหญ่ก็คิดว่ามันมาตอมเพื่อกัดกินใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วแมลงวันมันเคี้ยวเหมือนคนไม่ได้ มันก็เลยอ้วกเอาน้ำลายชนิดพิเศษลงไปบนอาหารของคุณ เพื่อทำการย่อยอาหารข้างนอก น้ำลายของแมลงวันที่อ้วกออกมา มีเอนไซม์ย่อยอาหาร พอย่อยเสร็จ มันก็จะใช้ปากดูดอาหารของคุณ ดูดเหมือนสมูทตี้เลยนะครับ ซึ่งพวกนี้สกปรก ปากมันจะมีเชื้อโรค เชื้อโรคมันจะออกมาจากปาก ขาแล้วก็ขนของมันด้วยนะครับ ซึ่งแมลงวันบ้านแมลงวันหัวเขียวจะชอบตอมขยะ แต่แมลงวันหลังลายมันจะชอบตอมซากศพนะครับ เพราะฉะนั้นเชื้อโรคพวกนี้มันจะรุนแรงนะครับทำให้เกิดอหิวา ไทฟอยด์และท้องร่วงชนิดรุนแรงได้เลยนะครับ ถ้ามันตอมอาหารแล้วในงานวิจัยของต่างประเทศ บอกว่าให้ทิ้งอาหารนั้นไปเลย เพื่อนๆคนไหนที่บ้านแมงวันเยอะ อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับ สุขภาพดีชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ